สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ กับช่วงเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมา Simulate ใน Wokwi เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานตัว Stepping Motor นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง run ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า ดูจากตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อผ่านไป 1 step เนี่ยเห็นไหมครับ1 step step B ก็จะขึ้นมานะครับ และเพิ่งผ่านไปอีก1 step step A นะครับ ผ่านไปอีกที่เราจ่ายไฟให้กับทุ่น A ไปเนี่ย2 step แล้วนะครับ ก็จะหยุดจ่ายไฟ ที่ทุ่น A ลง และเราก็จะมาเริ่ม จ่ายไฟ ให้กับทุ่น B ยาวต่อไปนะครับ ในช่วงจังหวะเดียวกันนะครับ มันก็จะสลับไปอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่น A นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุ่น B อีกด้านหนึ่งนะ ทั้งหมดมันจะมีด้านตรงข้ามนะครับ แต่ตัว stepping motor จริงๆเนี่ยอาจจะมี ทุ่นนะครับอยู่ข้างในนะครับ หลายทุ่นมากเลย อาจจะเป็น 16 pole นะครับ หรือ 32 pole ขึ้นอยู่กับสเปคที่เราเลือกใช้นะครับ มันก็จะจังหวะมันก็จะวนไปนะครับ หยุดจ่ายจ่าย A เห็นไหมครับ ต่อมาก็ B แล้วก็มา A A ค้างไว้นะครับ แล้วก็จะมา B มันจะสับวางอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มา A กลับไปวนรอบอยู่อย่างนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องโปรแกรมนะครับ ตอนแรกนะครับเราก็เอาตัวมอเตอร์มาก่อนเลยนะครับ ตัว stepping motor เนี่ยเราก็ ดึงมาจาก ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ bipolar step motor นะครับ โอเค เราก็จะเลือกใช้นะครับ มีขาดูนี่นะครับ A ลบนะครับ A บวก B บวก และ B ลบนะครับ เราก็จะไล่ไปเลยนะครับ A ลบเนี่ยเราจะเป็น D2 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น A บวกนะครับ A บวกเนี่ยก็จะเป็น D18 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น D19 นะครับ ต่อกับ B บวก แล้วก็ B ลบเป็น 23 นะครับ ส่วนจอเนี่ยเราก็ใช้ SCL เนี่ยเราก็ต่อขา 22 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ SDA เราก็ต่อ 21 อยู่แล้วนะครับ ในการดึง library นะครับ จาก library จอ 2 ตัวเนี่ย Adafruit GFX กับ Adafruit ASD 1306 เนี่ย เราดึงมา 2 ตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็ให้ดึง library ที่ชื่อว่า Stepper นะครับ มาด้วย เห็นไหมครับ เนี่ย Stepper ในโค้ดโปรแกรมนะครับ2บรรทัดที่2ถึง4เนี่ยนะครับ จะเกี่ยวข้องกับจอเลยนะ แต่ส่วนบรรทัดแรกนะครับ include stepper เนี่ย เราก็จะเป็นการดึง library ที่เกี่ยวกับมอเตอร์หรือ stepping motor มานะครับนี้ก็จะเป็นประกาศเกี่ยวกับจอนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น constant integer นะครับ stepper resolution นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรนะ constant นะครับ เป็นการกำหนดนะครับ ค่าคงที่ให้กับตัว stepper นะครับ ในการขยับ step นะครับ stepper resolution นะครับ เรากำหนดให้เป็น 20 stepper เนี่ยเป็นตัวที่ไปลิงก์กับตัว library ที่เราเรียกใช้นะครับ แต่ตัว my stepper เนี่ยจะถูกเรียกใช้ในโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ และตัว stepper เนี่ย stepper revolution เนี่ยก็คือข้างในนี้นะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับในการขยับ step ของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะตามด้วยขาทั้ง 4 ขาที่เราเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น A ลบนะครับ A บวก แล้วก็ B บวก แล้วก็ B ลบนะครับ เราก็จะกำหนดไว้ในนี้เลยนะครับ ส่วนใน Setup นะครับแล้วก็มี Serial ธรรมดาเนาะ แล้วก็จะมีการกำหนดนะครับ โดยการเรียกใช้ my stepper ที่เราประกาศไว้ข้างบนเนี่ย เพราะเราจะเรียกใช้ library แล้วนะครับ แล้วการ set นะครับ set speed ที่ความเร็ว speed อยู่ที่ 60 นะครับ น่าจะเป็น 60 เดี๋ยวต้องไปดู คือเราต้องไปแกะ library ดูนะครับ ว่า library เขาเขียนไว้ยังไงนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวองศาของตัวมอเตอร์ที่เราเลือกใช้ด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ได้ตรง 100%แล้วอาจจะต้องไป calibrate นะครับ แต่ที่กำหนดไว้ก็คือ 60 millisec ต่อวินาทีนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นจอเนาะประกาศจอ จอนี้ก็เป็นค่าคงที่อยู่แล้ว 0x 3c นะครับ ต่อมานะครับนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้หมุนไปทางซ้ายก่อนนะครับ ก็จะเป็น L เนาะหมุนไปทางซ้าย 20 step นะครับ แล้วก็ให้หมุนไปทางขวา right นะเอาเป็นตัว R กัน ลบ 20 step ก็คือหมุนไปทางซ้าย 20อ่ะนะเป็น 20 แล้วก็กลับมาที่เดิมเนี่ย 20 นะครับ ก็คือลบเนาะตัวจอเนี่ยนะครับ ส่วนตัวจอนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่อย่างนี้ไปก็ได้ครับ ใส่ข้อความไป st step step นะครับ และตัวเนี้ยเราก็ใส่ไปนะครับ เป็น L นะ copy ไว้ครับน้องๆสามารถ copy เนี่ย copy ทั้งชุดเนี่ย Ctrl X นะครับ ลบไปเลย คัดไปแล้ว คัดมา วางไว้ใต้นี้เลย ปุ๊บนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันครับ วางไว้ใต้นี้ ปุ๊บ ครับ ตรงนี้เราก็ให้ใส่อย่างนี้ก็ได้ครับ ลบนี้ออก R อย่างนี้เนาะข้างบนก็เป็น L ให้แสดงออกหน้าจอ เพื่อต่อไปนะน้องๆแก้โปรแกรมเป็นพวกนับรอบนับอะไรก็ได้นะครับ วันนี้เอาเป็น basic ไปก่อน นี่แบบนี้แล้วลองมานี่เลยครับ start the simulation สังเกตนะครับ ตอนนี้มันก็จะเริ่มหมุนไปทางซ้ายมือนะครับ 20 step แล้วก็หมุนไปทางขวามือ 20 step เห็นไหมครับปุ๊บมาหมุนไปหมุนกลับอย่างนี้นะครับ L R L R ถ้าเรารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปเราสังเกตไม่เห็นนะให้น้องๆมาเพิ่มตัวเลขตรงนี้นะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนสักเพิ่มเป็น 120 นะครับลอง restart the simulation อีกทีครับ เห็นไหมครับ จะเริ่มหมุนไปทางซ้ายนะครับ ไปทางซ้ายปุ๊บ โอเค 120 step นะครับปุ๊บจอยังไม่ติดนะครับ เพราะเดี๋ยวจอติดแล้วเป็น L แล้วก็หมุนกลับเห็นไหมครับ หมุนกลับค่อยๆหมุนกลับไปทางขวานะครับ 120 นะครับ ที่จอมันติดไม่ตรงเนี่ย เพราะเราเอาตำแหน่งการแสดงออกจอเนี่ยมาใส่หลังจาก my stepper นะครับ เราต้องมาใส่ก่อน ก็คือมันแสดงออกจอหลังจากที่คำสั่งมอเตอร์ไปสั่งงานมอเตอร์แล้วนะครับทำให้คือต้องสั่งงานมอเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนเราค่อยมาออกจอเนาะเราสลับอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ ก็คือสั่งออกจอเสร็จก็มาคำสั่งมอเตอร์นะครับ มันก็จะเห็นภาพตรงกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะหมุนไปทางซ้ายนะครับลบ50ลบ60นะครับ จอก็แสดง step L นะครับ หมุนทางซ้ายตัว serial ก็ L นะครับตอนนี้ก็หมุนกลับแล้วนะครับ หมุนกลับเป็น R แล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้องๆก็สามารถเอาโค้ดตัวอย่างนี้นะครับ ไปควบคุมตัว Stepper Motor นะครับ เพื่อในการสั่งงานต่างๆนะครับ ถ้าเป็นโครงสร้างใหญ่ๆก็พวก Arm Robot แขนกลอะไรเงี้ยครับ พวก robot หุ่นยนต์นะครับ ที่ต้องการความละเอียดสูงนะครับ หรือเครื่อง CNC นะครับหรือจะเป็นพวก Solar Cell Tracker Tracking ตามแสงอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานหลากหลายนะครับ แล้วก็พี่สืบก็จะเพิ่มระดับความ advance ขึ้นให้น้องๆก็สามารถเข้าใจนะครับในโค้ดตัวอย่างที่มีความ advance ขึ้นไปอีกได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องๆท่านใดนะครับ มีคำถามครับ สามารถก็สอบถามมาขอโค้ดแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทางใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับทักมาทางแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือแอดไลน์มาคุยกันนะครับ เพื่อจะได้นะครับ คุยกันสอบถามปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้พี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย